แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการหรือว่าทุกคนที่มาเชียร์ในวันนี้ หนูอยากจะบอกว่าหนูเต็มที่มากๆ เบื้องหลังคือหนูเดินจนนิ้วหัวแม่โป้อะค่ะ แตกเลือดเลย เมื่อวานก่อนขึ้นเวทีจริงแต่หนูก็คือพยายามทำให้ทุกคนเห็นว่าหนูมีสปิริตที่มุ่งมั่นและก็แน่วแน่มากๆค่ะ
อยากถามว่าวินาทีที่เราจับมือนะเราคิดว่าจะเป็นเราหรือ
ในหัวหนูคิดว่าเป็นหนูร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เออ
ใช
ทำไมถึงเราถึงมั่นใจวันนี้
่ ที่หนูมั่นใจเพราะว่าทุกอย่างที่หนูทำให้กับจังหวัดลพบุรี และทุกอย่างที่หนูทำให้กับทุกๆคนได้เห็นไม่ว่าจะเป็นพ่อทวน พี่น้ำตาล พี่ท็อป หรือแม่วอ ทุกๆคนรวมถึงพ่อค้าแม่ขายในจังหวัดลพบุรี หนูเชื่อว่าสิ่งที่หนูทำให้กับจังหวัดทำประโยชน์ให้กับจังหวัด มันเป็นผลที่ทุกคนได้เห็นแล้วว่าหนูคู่ควรกับตำแหน่งนี้จริง
เหมือนเราทำ ดีเยอะมากเยอะกว่า
ๆ เยอะมากค่ะ มากๆ ที่สุดก็คือเป็นเรื่องน้ำหนักค่ะ หนูหนักประมาณ ห้าสิบสอง แต่หนูพยายามลดน้ำหนักให้เหลือ สี่สิบหก ให้ได้ ให้เอวลดลงให้ได้เพื่อจะมาประกวดปีนี้ เต็มที่จริงๆค่ะ ไม่รู้จะพูดคำไหนเลย
พ่อทวนล่ะครับได้ลูกสาวคนใหม่รู้สึกยังไง
ครับ ก็วันนี้คุยในห้องดำแล้วก็คุยกับพีดีร่วมนะว่าเราจะได้ถือคอนเซปต์เดิมไหมเราต้องการคนทำงาน ที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าทำงานกับเราได้ก็ต้องมีผลงานก่อน ไม่มีใครปฏิเสธนะครับว่าถ้าติดตามกองประกวดอยู่แล้วหรือติดตามทางน้องอุ้มน้องอุ้มเป็นหนึ่งนางงามที่มีคอนเทนต์เยอะมาก แล้วคอนเทนต์นั้นไม่ใช่เพียงแค่โปรโมตตัวเอง แต่คอนเทนต์นั้นกิจกรรมนั้นส่งผลถึงสังคมด้วย ส่งผลถึงการท่องเที่ยวด้วย เมื่อน้องอุ้มอาจจะสวยน้อยกว่าคนอื่น แต่เมื่อเอาสิ่งอื่นมาบวกลบคูณหารแล้ว ก็เป็นคนที่พร้อมที่สุดอีกคนหนึ่ง ซึ่งคนพร้อมที่สุดในวินาทีนี้อยู่ต่อหน้าเรา เราจะเลือกตามใจเราที่เราเห็น หรือเราเลือกคนอื่นที่เห็นแต่หน้าจอเท่านั้นนะครับ วันนี้ก็เลยบอกว่าเราไม่ผิดหวังเลย และรู้สึกว่าเราก็คงจะเลือกไม่ผิดเช่นกัน เพราะว่าเรารู้สึกว่าตลอดเวลาที่อุ้มเป็นแค่เพียงผู้สมัครมิสแกรนด์ลพบุรี ลงตัวเองเริ่มสมัคร ดังนั้นวันนี้เราเชื่อว่าเหมาะอย่างยิ่งที่น้องอุ้มจะเป็นตัวแทนของลพบุรี ถึงแม้ว่าข้างหน้าแพ้หรือชนะ แต่เชื่อว่าสิ่งนี้แหละคือทรัพยากรที่ทำให้ลพบุรีมีภาพลักษณ์
อุ้มอยากบอกอะไรใครแฟนคลับ
ก็อย่างแรกหนูขอบคุณพ่อทวน ขอบคุณแม่วอ ขอบคุณทีมที่ support หนู ขอบคุณหนูไม่ว่าจะเป็นพี่เลี้ยงใครก็ตาม แล้วก็ขอบคุณครอบครัวหนูมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่อยู่บนโลกออนไลน์ที่คอยเชียร์ พ่อค้าแม่ขายที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะ ขอบคุณ ก๋วยเตี๋ยวให้พ่อค้าแม่ขายมีรายได้เพิ่มมากขึ้นลูกค้าเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน แล้วก็ แป้นจันทร์มิสแกรนด์ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า ไว้ในดวงใจด้วยนะคะ ไว้เจอกันแกรนด์ใหญ่ค่ะ
อยากจะบอกนิดนึงครับว่าคนเราจะรักกันเนี่ยมันไม่คงไม่ใช่แบบเจอปุ๊บรักปั๊บ ทุกอย่างมันต้องมีระยะทางของการเดินทางความรักและความไว้วางใจ หลายๆคนมาเวทีนี้ปีแรกผิดหวังไปแล้วไม่เคยมาอีกเลยพ่อทวนเองพี่น้ำตาลเองก็คงไม่ได้มีโอกาสเห็นคุณในการเห็นคุณในการพัฒนาแต่ถ้าวันนี้คุณมาแล้วและคุณยังอยู่กับเราให้เราเห็นเราจะเห็นการพัฒนาของคุณและปีหน้าอาจจะเป็นคุณก็ได้นี่คือสิ่งสำคัญเราไม่สามารถรักใครเพียงแค่เจอกันแค่สามวันเราอยากจะรักคุณที่เราพิสูจน์คุณได้ด้วยเวลานี่คือสิ่งสำคัญ น้องอุ้มไม่ใช่มาวันนี้วันแรกน้องอุ้มมาเมื่อสี่ปีที่แล้วครั้งหนึ่งแล้ว และน้องอุ้มก็หายไปแต่น้องอุ้มก็ยังเห็นอยู่ในในในสายตาพี่ทวนตลอดมาวันนี้พอน้องอุ้มมาปุ๊บเรารู้สึกเราคุ้นเคยเราไว้ใจเราปลอดภัยมากกว่าเท่านั้นเองครับ วันนี้ถึงได้เป็นน้องอุ้มเราคิดว่าเราอยู่กับน้องอุ้มแล้วพวกเราจะปลอดภัยพวกเราจะมีความสุขและพวกเราพร้อมที่จะไปด้วยกันครับนี่คือความรู้สึกที่เราเลือกน้องอุ้มครับเพราะเหตุผลของการไว้วางใจตลอดเวลาที่เราเห็นน้องมาสี่ปี
ขอบคุณค่ะพ่อ
อุ้มครับหลังจากเนี้ยเพราะว่านางงามมันก็จะคู่กับดราม่าเราจะรับมือดราม่ายังไงบ้าง
คือหนูเตรียมพร้อมกับความรู้สึกนี้มาตั้งแต่ตัดสินใจลงประกวดแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเจอดราม่าไหนหนูอยากจะบอกทุกคนว่าเบื้องหลังหนูเหนื่อยมาก และหนูเต็มที่มากๆ หนูพัฒนาตัวเองทุกๆอย่างและทุกๆด้าน คนที่อยู่เบื้องหลังหนูรู้ดีว่าหนูพยายามขนาดไหน แต่หนูน้อมรับคำติแล้วก็ดราม่าทุกอย่าง แต่หนูจะสู้แล้วก็จะพัฒนาตัวเองให้เห็นว่าสิ่งที่หนูได้มาวันนี้มงกุฎมิสแกรนด์ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า มันคู่ควรกับหนูจริงๆค่ะ
และสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับ บางคนมุ่งหวังชัยชนะแกรนด์ไทยแลนด์แล้วกลับมาทุกอย่างก็หายไปจากสายลมที่พัดผ่านสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ว่าผมเลือกนางงามแข่งขันแกรนด์ก็คือการแข่งขันแต่เมื่อกลับมาลพบุรีแล้วเราต้องมีจุดยืนเราต้องมีพื้นที่เราต้องอยู่เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมในลพบุรีได้นี่คือสำคัญอย่าไปสุดทางไม่ถึงทางแล้วโดดน้ำหนีเรากลับยืนในจุดที่เรามั่นคงดังนั้นจึงเลือกคนที่ว่าใช้ แข่งขันนั่นคือ มันยาก มีถึงหกสิบกว่าจังหวัดต้องผิดหวังและกลับบ้านไปดังนั้นเรากลับ คนที่ว่าอยู่กับลพบุรีได้อีกยาวนานครับ
โอเคโอเคครับ
ขอบ